ถ้าคุณอยากจะเพิ่มยอดขายขึ้น สิบ เท่า คลิปนี้มีวิธีบอกครับ วิธีการเพิ่มยอดขายเนี่ยมันมีอยู่แค่ สอง วิธี แต่ก่อนผมจะอธิบายว่า สอง วิธีนี้มันคืออะไร ผมต้องอธิบายก่อนเลยว่า สอง วิธีนี้มันมาจากกฎของค่าเฉลี่ย กฎของค่าเฉลี่ยคืออะไรฮะกฎของค่าเฉลี่ยคือคุณเจอลูกค้ากี่คน มันก็จะมีอัตราส่วนของการปิดการขาย เช่นสมมติกฎของค่าเฉลี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าคุณเจอลูกค้า สิบ คน คุณจะปิดได้ หนึ่ง คน คุณอยากจะปิดได้ สิบ คน คุณเจอลูกค้า ร้อย คน หรือกฎของค่าเฉลี่ยของคุณโดยสถิติของคุณอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า ร้อย คนคุณปิดได้ สามสิบ ถ้าคุณอยากจะปิดได้ หกสิบ คุณต้องเจอลูกค้า สองร้อย นี่เป็นกฎของค่าเฉลี่ยนะคุณบอกว่าวันนี้อยากได้เงินมากกว่าเดิม สิบ เท่า คุณอยากปิดได้ สามร้อย คน นั่นแปลว่าคุณต้องเจอลูกค้า หนึ่งพัน คน อันนี้คือวิธีที่หนึ่งของการเพิ่มยอดขายคือการเจอลูกค้าให้ได้จำนวนมากขึ้น เพราะการปิดการขายเป็นเรื่องกฎของค่าเฉลี่ย แต่มีวิธีการที่สองที่คุณสามารถเพิ่มได้โดยที่เจอลูกค้าเท่าเดิม เพราะคุณอย่าลืมว่าการเจอลูกค้ามากขึ้นมันเป็นต้นทุนนะฮะ มันเป็นต้นทุนการเจอลูกค้า เช่น สมมุติว่าคุณเปิดร้านอย่างเงี้ย คุณเปิดร้านปกติลูกค้า walk in เข้ามาเนี่ยสมมุติว่าร้อยคน แต่คุณต้องการที่จะให้ลูกค้า walk in มามากกว่านี้อาจจะต้องเปิดในจำนวนชั่วโมงที่มากกว่านี้ อาจจะต้องมีการโฆษณา อาจจะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์มีอะไรคือเพื่อดึงกลุ่มคนเข้ามา ซึ่งทุกอย่างเป็นต้นทุน การยิง ad ทุกอย่างเป็นต้นทุนเพื่อดึงลูกค้าเข้ามาได้เนี่ยมันเป็นต้นทุน ดังนั้นถ้าคุณสามารถเพิ่มอัตราส่วน คือเพิ่มกฎของค่าเฉลี่ยเนี่ยแทนที่ร้อยคนคุณปิดได้ สิบ คน กลายเป็นร้อยคนปิดได้ ยี่สิบ คน หรือแทนที่จะร้อยคนปิดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบ คน คุณทำให้ร้อยคนปิดได้ ห้าสิบ คน คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันดีกว่าไหมเท่ากับคุณมีต้นทุนการได้มาซึ่งลูกค้าเท่าเดิม แต่คุณสามารถปิดการขายได้มากขึ้น และทำยังไงคุณถึงสามารถที่จะเพิ่มอัตราส่วนการปิดการขายตรงนี้ได้ตามกฎของค่าเฉลี่ยการขาย วิธีการคือคุณต้อง build trust คุณต้องสร้าง trust trust นี่คือตัวที่ทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้น และเพิ่มเปอร์เซ็นต์การปิดการขายไปด้วย การเพิ่มเปอร์เซ็นต์การปิดการขายไปด้วยโดยการเพิ่ม trust เนี่ยมันดีมาก แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการสร้าง trust ให้กับลูกค้า การสร้างไว้เนื้อใจกับลูกค้า มันจำเป็นต้องใช้เวลาครับ คุณลองนึกภาพเพื่อนคุณสิ กว่าคุณจะไว้ใจเพื่อนคนนี้ถึงขั้นโทรไปเล่าสารทุกข์สุขดิบได้ คุณต้องใช้เวลาขนาดไหนก็คุณจะไว้ใจคนคนนี้ได้ อุ้ย บางทีนานนะครับ บางที ห้า ปี สาม ปี สิบ ปีกว่าคุณจะไว้ใจคนคนหนึ่ง แล้วกับพนักงานขายอ่ะ ซึ่งคุณไม่เคยเจอเขามาก่อน หรือกับร้านไหนที่คุณไม่เคยเจอเขามาก่อน ทำไมคุณถึงสามารถจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนขายได้ในระยะเวลาอันสั้นบางทีคุณมีเวลาแค่ สองถึงสาม วินาทีเองเมื่อก่อนอาจจะยากนะ พนักงานขายหรือคนขายต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ปัจจุบันนี้ง่ายมากๆ วิธีการคือคุณต้องทำให้เขารู้จักคุณก่อนครับ สิ่งที่ผมบอกลูกศิษย์ทั้งหมดทุกคนเลยนะ บอกว่าที่ผมให้คุณมาทำ TikTok ที่ผมให้ไปคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมไม่ได้ต้องการให้คุณไปออกรายการทีวี ผมไม่ได้ต้องการให้คุณไปเต้นไป dance อะไรแบบแบบที่เขาทำนะ แต่สิ่งที่ผมต้องการให้คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือทำให้ลูกค้าเข้ามาหาคุณ สร้าง trust ก่อนที่ลูกค้าจะมาถึงร้าน สิ่งนี้ในภาษาการตลาดเขาเรียกว่า unfair advantage unfair advantage แปลว่าข้อได้เปรียบที่ไม่แฟร์ครับ ไม่แฟร์แปลว่าอะไร แปลว่าคุณกับคู่แข่งคุณไม่เหมือนกัน คุณอาจจะลูกค้ารู้จักคู่แข่งคุณไม่ลูกค้าไม่รู้จัก ดังนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะปิดการขายได้เยอะกว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะขายของได้ในราคาสูงกว่า และสิ่งที่ผมเจอมาก ๆ เลยนะ กับลูกศิษย์ผมโดยส่วนใหญ่กว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมแนะนำว่าให้ไปสร้างตัวตน สิ่งที่ผมเจอคำหนึ่งคือว่าไม่ทำเพราะในวงการเขาไม่มีคนทำถ้าคุณไปในวงการเช่นวงการก่อสร้างไม่มีใครทำเลยแล้วจะมีทำแค่คนสองคน ในวงการอะไหล่รถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยไม่มีคนทำเลย อาจจะมีคนทำแค่นิดเดียวเอง หรือในวงการอาหารสัตว์ในวงการอะไร มันยังไม่มีคนทำนั่นคุณเลยมองว่าตัววงการของคุณกับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเหมือนคนละโลกอ่ะเหมือนโลกมนุษย์กับโลกพระจันทร์หรือโลกมนุษย์กับดาวอังคารอ่ะมันเหมือนคนละโลก ผมจะบอกข่าวดีให้ว่าการไม่มีคนทำอ่ะแม่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องมีคู่แข่ง มันไม่มีการสร้าง standard อะไรเอาไว้เลยครับ คุณสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาได้ แต่มันมีข้อระวังนิดนึง คุณจะไปคิดว่าโอ้สร้างทีหนึ่งแล้วมันต้องมีคนตามตูมตูมตูมเหมือนโค้ชแบงค์มีคนตาม TikTok เป็นล้านนะฮะ ตาม Facebook สอง ล้านนะฮะ หรือว่าตาม YouTube นะครับสี่ห้าแสนคุณคุณคุณอย่าเพิ่งไปคิดงั้น หน้าที่คุณคือทำไม่ได้เจาะฐาน mass แต่เจาะฐานกลุ่มคนที่กำลังสนใจสินค้าของคุณเอาแล้วทำยังไงล่ะ ต้องเต้นไหมครับโค้ชแบงค์ไม่ต้องเต้น คุณไม่จำเป็นต้องเต้น ไม่ต้องเต้น ไม่ต้องไป lip sync ไม่ต้องไปทำคลิปตลกตลกเลยนะ หน้าที่คุณคือเอามือถือมาเครื่องหนึ่งแล้วพูดถึงตัวสินค้าของคุณ แต่ไม่ใช่การพูดเป็นการโฆษณานะบางคนบอกการพูดการโฆษณาใช่ไหมเนี่ยกระต่ายตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ไม่ใช่ การพูดคือพูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าเจอปัญหาแล้วเขาต้องการแก้ หาจากไหนหนึ่งหาจากคำถามที่ลูกค้ามาถามคุณบ่อยๆคำถามไหนที่ลูกค้ามาถามคุณประจำประจำประจำเออเฮียแบบนี้มันแก้ยังไงเฮียวิธีดูอะไรแท้อะไรปลอมทำไงเฮียรุ่นนี้มันใส่กับอันนี้ได้ไหมอันเนี้ยคุณให้ความรู้คุณให้ข้อมูลไปว่าอ๋อมันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเลยคือการเข้าไปหาคำถามใน Facebook Group คุณก็ไป search ได้เนี่ยวงการของคุณต้องมี Facebook Group อยู่แล้ว อะไรมอเตอร์ไซค์เข้าไป search ใน Facebook แล้วก็กดตรงคำว่ากลุ่มหรือกลุ่มปุ๊บมันก็จะมีคุณเข้าไปสิงเลย แล้วดูว่ามันมีคำถามอะไรในนั้นบ้างคำถามนั่นคือคำถามจากคนจริง ๆ เขาถามอย่างนี้เขาใช้อย่างนี้เขาถ้ารุ่นนี้ใช้กับแบบนี้ไหมเอามาตอบสิฮะหน้าที่คุณคือเอามาตอบ เอามาสอนเขาทำเอามาบอกว่าทำยังไงก็จะบอกว่ามันเสียเวลา มันไม่เสียเวลาหรอกครับ มันคือทำให้คน trust คุณ ลองคิดดูนะทุกครั้งที่เขามีปัญหาเรื่องตัวสินค้าเนี่ยเขาไป search Google หรือเขาไป search ค้นหาใน Facebook หรือใน TikTok แล้วเขาเจอแต่ชื่อคุณแม่งตอบคำถามเขาทุกอย่างอ่ะไอ้นี่ใช้กับไอ้นี่ได้ไหมคุณก็ตอบ อันนี้สามารถเก็บได้กี่วันคุณก็ตอบ อันนี้มีวิธีการใช้ไงคุณก็มีวิดีโอให้หมดอ่ะคำถามคือถ้าจะซื้อผมจะซื้อใครอ่ะก็ซื้อไอ้นี่แหละมันตอบทุกคลิปเลยถูกปะนี่คือเคล็ดลับการเพิ่มอัตราการปิดการขาย ต้นทุนสูงไหมต้นทุนไม่สูง คุณใช้มือถือหนึ่งเครื่อง ใช้แอปที่ชื่อว่า CapCut แล้วก็เอาคำถามนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องไปเซตแสง ไม่จำเป็นต้องไปเซตไฟ ไม่จำเป็นต้องไปเต้นดึงดึงไม่จำเป็นต้องไป lip sync แค่เอาคำถามนั้นมาตอบ ใช้มือถือง่ายๆแหละ อ๋อ ตรงนี้ดู และตอนที่คุณดูอ่ะ สมมติตอนนี้ส่องหน้าเสร็จปุ๊บ อีกคลิปหนึ่งอาจจะส่องตัวผลิตภัณฑ์ก็ส่องปุ๊บส่องตัวผลิตภัณฑ์ ดูแบบนี้นะ ไอ้แบบนี้เรียกแท้ แบบนี้เรียกปลอม แบบนี้ถูก แบบนี้ผิดทำแบบนี้ไง นี่คือวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การปิดการขาย และผมจะบอกให้ว่าก่อนที่จะตลาดจะวาย ถ้าวงการคุณยังไม่มีคนทำหน้าที่คุณคือโดดทำมาก่อน แต่ถ้าวงการคุณมีคนทำแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกครับ มันจะมีวิธีการพูดที่มันไม่เหมือนกัน คุณกับเฮียอีกร้านหนึ่งคุณกับเจ๊อีกร้านหนึ่งคุณกับคนอื่นที่ขายของแบบเดียวคุณมันมีวิธีการนำเสนอไม่เหมือนกัน หน้าที่คุณคือรีบทำซะตอนนี้ เวลาให้ดีที่สุดมันมี สอง เวลาครับหนึ่งคือ สองถึงสาม ปีที่แล้วที่ TikTok เริ่มเข้ามาเมืองไทย ถ้าคุณทำได้ตอนนั้น ตอนนี้คุณเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว แต่เวลาที่ดีที่สุดอีกเวลาหนึ่งคือตอนนี้คือเดี๋ยวนี้ครับ เริ่มตอนนี้เลย ปิดวิดีโอนี้ ปิดคลิปนี้แล้วออกไปทำคอนเทนต์ของคุณได้แล้ว